โอเคครับผมวันนี้เราก็ มากับเซตไอเทมใหม่อีกแล้วนะครับผมหลังจากอัปเดต patch มาในรอบนี้นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ไม่กี่อย่างนะครับผมหนึ่งเลยราคากล่องนะครับผมที่เป็นกล่องอีเวนต์ฮาโลวีนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้คือราคา หนึ่ง เอ็ม ราคา หนึ่ง เอ็ม นะครับแต่ว่า ตอนนี้ปรับลดลงมานะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเหลือ หกร้อยห้าสิบ เค นะครับก็สามารถไปซื้อที่ยูกิได้เลยนะแล้วก็จะมีไอเทมใหม่มานะผมนี่ครับ เซตผีกองกอย <laughs> ผีกองกอยนะครับผม มาใหม่ล่าสุดเลยนะเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับก็จะมีสองระดับนะครับผม แต่ว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ย คือมันเป็นระดับแรนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะ แปะ status ให้นะครับผม นะเดี๋ยวจะแปะ status ให้เดี๋ยวจะบอก status ให้นะครับว่าเออไอชิ้นเนี้ย status อะไรบ้าง นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวเพิ่งไปไหนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู status คร่าวๆก่อนละกันนะครับผมสำหรับชุดกองกอยระดับ rare นะครับอันนี้จะอยู่ในสล็อต ดี อี นะครับผมมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับผมแต่ว่ามันจะใส่ครบเก้าสล็อตเลยนะครับก็คือประดับสามส่วนแล้วก็เป็นชุดนะครับผมชุดก็คือจะเป็นหกช่องเลยนะฮะอ่ะเรามาดู status คร่าวๆกันก่อนครับสำหรับระดับ rare นะครับผม ชุดนะครับ กองกอยนะ Hit Attack ตีแรงขึ้นหนึ่งร้อยสิบหน่วย Grip Attack หนึ่งร้อยสิบหน่วยจับแรงขึ้นหนึ่งร้อยสิบนะครับ เอช พี หนึ่งพันห้าร้อย เอส พี หนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็ Hit Defense ก็คือทำให้เราโดนตีเบาลงหนึ่งร้อยสิบหน่วยกับหักเบาลงหนึ่งร้อยสิบหน่วย นะครับตัวกังฟูไปไหนพี่เดี๋ยวกลับมาอันนี้ขอทำคลิปก่อนนะครับผมต่อมาครับประดับหลังครับผมเป็นไฟ นะครับผมก็มี Hit Attack แปดสิบ นะครับ เอส พี เจ็ดร้อยห้าสิบ Space Attack แปดสิบ แล้วก็ Critical Damage เจ็ดจุดห้า เปอร์นะครับถือว่าดีมากๆนะสำหรับชิ้นนี้นะผมเสียอย่างเดียวไม่มี Critical นั่นเองนะครับขาย crit rate ไปนะฮะ ยันครับผม crit เจ็ดจุดห้า ครับ เอส พี ห้าร้อย Team Attack แปดสิบ Space Attack แปดสิบ นะครับผมแล้วก็แหวนนะครับ Rosary นะครับผม เอส พี แปดร้อยห้าสิบ Team Attack แปดสิบ Space Attack แปดสิบ Critical Damage เจ็ดจุดห้า นะครับก็คือจะได้ Critical Damage อ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ได้ crit rate เจ็ดจุดห้า นะครับผมส่วน เอส พี นี่ทั้งหมดเอ่อเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพัน บวก หนึ่งพันหกร้อย สามพันหนึ่งร้อย นะครับสำหรับใส่ครบเซตนะแล้วก็ถ้าใส่ครบสี่ส่วนนะครับผมจะได้ hit Hit Defense Crit Defense Special Defense อย่างละหนึ่งร้อยหน่วยนะครับผมแล้วก็ บี อี พิเศษด้วย นะครับแต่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  นะครับเห็นมีคนบอกมานะครับว่า มันมีบั๊กอยู่ ไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวลอง test ดูนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองในดัน Hotel ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองในดัน Subway ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านแชทที่หลังนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตที่หลังเลยนะครับอ่ะอันนี้ผมจะใส่เป็นชุดจีนนะครับ เออเป็นชุดจีนในชุดกองกอยนะฮะ ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีบางอย่างหายไปนะครับไม่รู้จริงหรือเปล่า นะฮะ เหมือนที่เขาบอกมาเลยนะครับคือ เขาเรียกว่าไงอ่ะคือใน slot normal น่ะ ตอนเนี้ยคือในตัวเนี้ยตัว Dark Light เนี่ยครับใส่อะไรนะ Genocide นะครับผม ใส่เซตผสมใหม่เอ้ยผสมเก่าอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู E กันครับดีครับ นี่ขนาดปรับเอฟเฟกต์สูงสุดแล้วนะแล้วก็ถ้า E อ่ะคือมันจะค่อยๆขยายวงกว้างนะครับมันจะแคบก่อน นะแล้วก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนี่คือ E Special ของผีกองกอยนะครับ แต่ถามว่าเหมือนไม่ผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่าอ่ะมันมีเรื่องนึงอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือมันไม่บั๊กไง คือตัวเนี้ย E บวกแปดอ่ะผมพูดก่อนเลยนะ E บวกแปดนะครับ ไม่ใช่บวกเจ็ดนะ E บวกแปดใส่ผสมเก่าอยู่มันควรจะเป็นบวกเก้าแต่พอมาใช้ E Special Set นี้มันกลับกลายเป็นว่าเหลือแค่บวกแปด นะครับอุ๊ยโดนเคาน์เตอร์ เนี่ย คือท่านี้ก็บวกบวกเจ็ดมันก็ควรจะเป็นบวกแปดแต่ว่าทำไมเอฟเฟกต์มันเป็นแค่บวกเจ็ดผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับผม เอองงทุกคนคิดเหมือนผมไหม แปลกมากนะครับ แต่ถามว่ามันแรงไหมมันแรงมากเลยนะถ้าดูจาก damage รวมๆผมว่ามันแรงมากเลยนะเพราะว่ามันสามารถโดนได้ถึงสี่ครั้งนะครับผมสี่ครั้งอ่ะมันโดดสี่ทีโดนสี่ครั้งเลยยังได้เลย เฮ้ยไม่เอาบนดีหลังดิเราต้องใช้บนดีหน้านะครับเรียบร้อย เทวันโดเจอกันเอง เฮ้ยไม่โดน <laughs> ปาบ ตายผมตายอย่างเงี้ยนี่ แต่ถ้าลงดีนี่ทำให้ผมนึกถึงกังฟูนะ มันแหย่ลงแล้วมันก็เตะขึ้นอ่ะแต่ว่ากังฟูมันจะเป็นใช้มือผลักไงอันนี้ก็จะคล้ายๆกัน นะครับผมสำหรับลงดีนะ เฮ้ย คอมโบไม่สวยเลย ทำไมมันหลบเก่งจังนะเล่นเทควันโดนี่ยากแท้ผมไม่เคยเล่นเทควันโดเลยนะที่ผมพูดจากใจเลยไม่เคยเล่นอาชีพเนี้ย ให้ทุกคนสังเกต เอฟเฟกต์ สังเกตเอฟเฟกต์นะ ตอนนี้คือใส่ E บวกแปดอยู่นะครับ ช่อง normal เป็น E ผสมเก่าเป็นเซตผสมเก่ามันควรจะเพิ่มหนึ่งระดับไง แต่ว่า ตอนที่โดนเนี่ยมันเป็นบวกแปดอ่ะมันไม่ใช่บวกเก้าอ่ะผมไม่รู้ว่ามัน bug หรือมันยังไงนะอันนี้จากที่ผม test ดูนะครับผมเนี่ยคือ test ให้ดูกันสดๆเลย นะครับ ยังไงผมก็ฝากทีมงาน นะครับผมช่วย เช็คให้ผมที เช็คให้ผมทีนะ ผมไม่รู้ว่ามัน bug หรือมันเป็นเพราะอะไรนะครับผมว่า ทำไมมันถึงเป็น bug ตัวนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู slot normal นะครับผม คือ slot normal เนี่ยเราใส่ใส่ผสมเก่าอยู่ครับเก้าส่วน คือตามความเป็นจริงคือใส่อันเนี้ยเก้าส่วนอ่ะมันจะเพิ่มระดับ skill ให้หนึ่งระดับถูกต้องไหมฮะแต่ว่าเราใช้ E เป็น E Halloween ไงอันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน bug หรือมันสามารถแสดงผลได้แค่เซตเดียวอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับซึ่งตอนนี้ E เป็นบวกแปดตามความเป็นจริงมันควรจะเป็นบวกเก้า นะครับผม อ่าก็ยังไงผมฝากทีมงานช่วยตรวจสอบให้ด้วยนะผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่า นะครับอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะแต่มันเป็นบวกแปดเหมือนเดิมจริงๆมันไม่ขึ้นเป็นบวกเก้าให้ นะครับแต่ถ้าเกิดเราสลับสล็อตเป็น normal เมื่อไหร่อ่ะมันเป็นบวกเก้าแน่นอนไงอันนี้ผมก็เลยสงสัยว่า มันบั๊กหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะผมอ่ะโดนเลยครับ แรงมากนะ แรงมากเช็ค damage ยากมากเลย ผมไม่สามารถเช็ค damage ได้ นี่พูดจากใจเลยนะ ผมจะเช็ค damage แค่ตอนที่ทำ damage โดนนะ อืม ฮิตแรกห้าหมื่นเลยเหรอ ติดคิห้าหมื่น เฮ้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะเดี๋ยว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  ผมว่าแปลกๆอ่ะ นี่ผมก็ไม่ชัวร์นะคนดู อ่ะ อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน อีกสักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเราจะไปลองลง subway ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไป subway กันนะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผม ขออีกรอบหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่สามารถบอกได้ไงว่ามัน bug หรือเปล่านะ เนี่ย คือมันควรจะเป็นบวกเก้าไง มันควรจะเป็นบวกเก้านะครับผม บน D ต้องเป็นบวกแปดถูกแล้วนะครับ บน D ต้องเป็นบวกแปดแล้วก็ E ต้องเป็นบวกเก้าแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่แสดงผลนะมันได้เป็นบวกแปดเท่าเดิมไง มันไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อันนี้อาจจะต้องขออนุญาตปั๊มยานิดนึงแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเนื่องจาก item เราไม่ได้ status สูงขนาดนั้นนะครับผมก็อาจจะต้องมีการใช้ตัวช่วยนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากลงดันแบบสบายๆนะครับผมผมแนะนำนะคนดู คือเราต้องมี item ใช้นะครับผมต้องมีของเลยแหละเฮ้ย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 กระโดดสี่ทีเอ้ยแต่ผมชอบนะ คือมันมีความเกรียนดีอะ <laughs> ป้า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 เออ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในแก๊งบอกมา ในแก๊งบอกมาอย่างหนึ่งนะครับผมคือเรื่องของ damage นะครับโหผมว่าผมเตะอีกพักหนึ่งอะถึงจะตายอะดูทรงละอืม damage ขาดนะเนี่ย ผมจะบอกให้ damage ขาดเยอะมากนะฮะ damage ขาดจริงนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมย่ำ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 ถ้าเลขกลางฟูคือทีเดียวมันหายเลยไง นี่คืออย่างว่าแหละครับ ของมันต่างนะครับ เนี่ยคืออ่ะลงบนดีอะบวกเจ็ดนะ บนดีหน้าบวกเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมเตะให้ดูนะครับ คือช่อง normal อ่ะ เราใส่ผสม อะไรนะเขาใส่กีโนไซต์อ่ะเออผสมเก่าอ่ะ มันควรจะเพิ่มระดับให้ไง แต่นี่คือมันไม่เพิ่มระดับให้นะครับ ตอนนี้คือมันยังเป็นบวกเจ็ดเหมือนเดิม E ก็เป็นบวกแปดเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่ามัน bug หรือมันไม่ bug ผมยังให้คำตอบไม่ได้นะฮะนี่ผมต้องรอ confirm จากทีมงานนะครับ เนี่ยที่มันเป็นเอฟเฟกต์บวกแปดอ่ะ มันไม่ใช่เอฟเฟกต์บวกเก้าอ่ะครับ คือตามความเป็นจริงมันควรจะเป็นบวกเก้านะครับผม มันควรจะเป็นบวกเก้านะฮะ โอ้โห เฮ้ย เอ้า เตะไปไหนก่อน มันหันไปไหนอ่ะ แต่ถ้าลงดีเนี่ย มันให้อารมณ์คล้ายๆกังฟูนะที่ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับผม มันคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเทควันโดมันเล่นยากกว่า <laughs> มันเล่นยากจริงนะครับ ถ้าผมเล่นเงอะๆงะๆเวลาช้าต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดโดนแล้วคือ มันติดมือเต็มๆนะครับผม มันติดมือปุ๊บคือทำอะไรไม่ได้เลยยังไงก็โดนเต็มๆนะครับ ติดคิดหมื่นสี่ แย่แล้วครับ โดนเลยแล้วกันครับผม ผมขอปั๊มยานะ นานแล้ว อันนี้มันเลทแล้วครับ สองนาทีกว่าแล้วนะครับผม น้ำตาจะไหล สี่ฮิตรวมกัน ผมไม่แน่ใจว่าบอสซับถ้าโดนจะตายหรือเปล่า ผมยังให้คำตอบไม่ได้เลยตอนเนี้ย เพราะว่า E มันเป็นบวกแปดอะ แต่ผมบอกเลยนะ จังหวะสามกับจังหวะที่สี่อ่ะ ตอนที่ตอนที่เจ้า เจ้า E ตัวเนี้ยมันกระโดดอ่ะ มันกว้างมากนะครับผม มันจะค่อยๆขยายวงนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันขยายวงนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูดีกว่า ว่าบอสซับจะตายหรือไม่นะครับ แต่ผมว่าไม่น่าตาย นี่ขนาดมีแฟนตาสติกช่วยแล้วนะ ผมยังไม่สามารถ confirm ได้เลยนะครับ เฮ้ยตายว่ะโอ้ที่สุดท้ายโคตรแรง ที่สุดท้ายแรงมากนะครับผม เมื่อกี้ที่สุดท้ายโดนไปแสนหนึ่งอะ แสดงว่า มันแรงแรงเกินกว่านั้นได้อีกนะ แต่ผมไม่ แต่ผมก็ไม่ make sure ว่าถ้าสี่จอเนี่ย มันจะตายหรือเปล่าไง แต่ผมว่าไม่น่าตายถ้าสี่จอนะครับ ถึงแม้ว่าฮิตสุดท้ายจะ damage ร้อย เค ก็เหอะนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิวนะครับ เซตผีกองกอยนะครับผม ส่วนเรื่อง ผลของสองเซตเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันแสดงผลแค่เซตใดเซตหนึ่ง หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เรื่อง status อ่ะมันได้หมดเลย แต่ว่าไอเซตเกี่ยวกับ E Special เนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรหรือเปล่านะครับผม อย่างผสมเก่าที่ใส่อยู่เนี่ย มันจะได้ระดับ skill เพิ่มหนึ่งระดับกับ skill E เฉพาะถ้าเราใส่ slot normal นะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย คือเราใส่ slot ดี อี อยู่ ซึ่งมันก็จะเป็น E อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันไอการที่เปลี่ยนแบบเนี้ย มันมีผลทำให้เอฟเฟกต์เก้าส่วนน่ะที่เพิ่มระดับ skill หายไปหรือเปล่า หรือมันเป็น bug ผมไม่ make sure นะครับผมยังไงผมก็ฝากทีมงานช่วยเช็คและตรวจสอบให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตตัดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม